ลายสีแดง
เออตัว
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่โรงแรมตาพรมนะครับตาพรมซึ่งก็จะอยู่ ในโซนที่เขาเรียกว่าตลาดซาจ้า หรือ ถนนพับสตรีทนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงแรมอีกในหลายๆโรงแรมนะครับที่ มีความสวยงามนะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่คือการตกแต่ง นะครับ การตกแต่ง ในชุดล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ มีความสวยงามมาก นะครับ ดูครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นกระจกนะเป็นพื้นกระจกข้างล่าง ครับ ซึ่งรับรองได้ว่าโรงแรมแต่ละโรงแรมนะครับซึ่ง ผมได้คัดสรร ให้กับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ที่จะได้มาเที่ยวนครวัดสัมผัสเมืองเสียมเรียบนะครับจะต้องมีความ ประทับใจอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวเชิญไปดูด้านหน้าครับไปดูการตกแต่ง สวยงามมากครับ ข้างนอกฝนก็กำลัง พรมๆอยู่พอดี นะครับนี่ผมนั่งตรงนี้นะครับดูบรรยากาศด้านนอก เป็นยังไงบ้างครับสวยไหมครับ นะครับ นี่เป็นหนึ่งในจำนวนของหลายๆโรงแรมนะครับซึ่งแต่ละโรงแรมนี่ก็ มีความสวย ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ด้านนอก ขอบคุณมาก
អរគុណ
นะอย่านายในติตรงหมดนะ
ហ្នឹងចាំតាក់ទងមកចាំខ្ញុំចាំអរគុណច្រើន។
อันนี้คือด้านหน้าของโรงแรม นะครับด้านหน้านะครับ ตาพรมโฮเทลนะครับดูไว้ นะครับ ด้านนอกดู นี่ก็ฝนกำลังตกพอดีลงจากรถมาก็ฝนก็ตกพอดี ตรงนี้เวลาช่วงกลางคืนนี่จะสวยมากเลยครับตรงนี้จะเป็นตลาดไนท์เนี่ยตลาดไนท์บริเวณเนี่ยจะมีการประดับไฟแสงสีที่สวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนที่จะทะลุเข้าไป เชื่อมจาก ตรงนี้ไปตลาดซาจ้าแล้วก็ไป ผับสตรีท นะครับ ในส่วนของโรงแรมตาพรมโฮเทล เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปแนะนำโรงแรมอีกโรงแรม หนึ่ง มีอีกหลายโรงแรมครับรับรองว่ามาแล้วท่านจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนนะครับ ครับเดี๋ยวดูตอนต่อไปครับสวัสดีครับ